เป็นหนึ่งไหมหนึ่งคอควายเนาะ หนึ่งคอควายเก้าหกสี่สาม เก้าหกสี่สามเป็นรถของท่านใดนะครับท่านลืมล็อกรถนี่เห็นว่าเจ้าหน้าที่เพิ่น เบิ่งแย่งพี่น้อง ถือว่า ลืมล็อกรถ ลงรถมาแล้ว มาอาดลาดลืมล็อกกุญแจไข้วัดถอดบ่บูนะครับเจ้าของรถอะไรนะลูก หมายเลขทะเบียน เก้าหกสี่สามนะครับเก้าหกสี่สามไปหารถของเจ้าเด้อหนึ่งคอควายขันเจือบ่ผิดขันอันบ่ผิดเลยหนึ่งคอควายเก้าหกสี่สามท่านลืมล็อกรถนะครับเจ้าหน้าที่มาบอกและก็ฝากพี่น้องน้ำเด้อเรื่องเมื่อกี้นี่แหละนะครับลงจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วอย่าลืมถอดกุญแจมาด้วย จอดไว้ให้ผู้หลายไอ้กระม่วงเพื่อเอาไปอาดลาดเด้โทษบ่ได้เด้บ่ได้อีหยังยาก เนาะนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับโดยเฉพาะทั้งพี่น้องทั้งบ้านดอนกลอย บ่คืนบ่ฝันบ่ว่าสิว่ามีวาสนาได้มายามพี่ยามน้องผมก็เห็นคิวงานเมื่อวานนี่เด้เพราะว่าไปแต่ละมือสิบ่ได้ มันงานมีมีสุมือ บ่ฮู้ว่าสิมีบุญวาสนาได้มาเล่นไกลบ้านเจ้าของ ก็ขอบบุญขอบคุณท่านผู้นำขอบคุณทั้งอาจารย์สุขุมเด้ออบตไส้ เออมาหอดพี่จังหูจักว่าเป็นบุญบ้านเจ้าของบุญบ้านได้บ้านไส้เออขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับพี่น้องทั้งดอนกลอยที่ให้ความร่วมมือใจกับสาวน้อยแพงครับเราไปที่อีสานใต้ไปจุกระแมวบองโปรนกลุ่มคุณเนแซมทรายอยู่ทั้งหุ่น โดนเติบพี่น้องไปปีแต่ละร้อยกว่างาน มาปีนี้ก็ประมาณร้อยกว่างานคือกันอยู่โซนทางอีสานใต้ทางเขมรจนสิเว้าได้นาสิเป็นไปทางเพิ่นหมดแล้วพี่น้อง เนาะบุญวาสนาในกลับมาทางบ้านเจ้าของครับพี่น้องเข้ามาเด้อถือว่าเป็นการสนับสนุนครับบุญกิจกรรมบุญประจำปีของพี่น้องทั้ง บ้านดอนกลอยของเรา ปีนี้ได้มีวาสนาได้มาอย่างเพียงอ่ะเดี๋ยวเปิดผลงานเพลงข้อข้อถามไปสักก่อนนะครับสร้างหอดเวลาเวลาเปิดทำการแสดงครับ
พ่อที่ว่าปวดเอ็นข้อบ่
ยังไงยังคือเป็นสี่เนี่ย
ฮะ
อยากปวดเอ็นข้อเลย
อดเอา
เอาเนาะมัก
อดเอาเพราะว่าใจรัก เนาะตามมาตามมาก็ลูกสาวบ่ อันมาตาอัน บ้านไหน
ใกล้เฮานี่ล่ะค่ะ
เบิ่งอีหลานี่บ่ ตัวยงเลยไหมเนี่ย ตัวยงเลยนี่มามาเบิดครอบครัวมาเนี่ย อ๋อก็คือมีโอกาสก็ได้ได้มา ปกติก็เบิ่งในโทรศัพท์ เป็นได้เห็นตัวจริงล่ะ
ดูทุกไฟเลย
ฮะ
ดูทุกไฟทุกไฟเลย
ดูทุกไฟ
เขาเขามาสมัครในวงนี่จะแรกจะแรก
เบิ่งจนโทรศัพท์พังไปจะเครื่องแล้วอีวอเนี่ย เออ เป็นยังไงพ่อเห็นเพิ่นแล้วนะ
โจ เขาก็ถือโจนะฮะ
น่ารักเนาะ
จ้าน่ารัก
ส้ม
เขาก็ถือโจแล้วมาแบบอัธยาศัยดี กับ
ดูดูตั้งแต่ไปออดิชั่นอ่ะ แกใส่เสื้อขาวกางเกงดำ
อ่า เสื้อขาวปาด้าตัวนั้น
ใช่
มากำลังห้างกับแม่นั่นน่ะ มาสมัครกับพ่อ พ่อโจ พ่อโจ โจแล้วเนาะ
เนี่ยค่ะบอโจ วันนี้ก็ได้นางหนาเลย
นั่งนานเลย
หอนย่ำหนอมาจังลูกเบิงก็ได้ มันจังจะเห็นก็เพราะว่ามันจะเทิงหางเครื่องเทิงหยังอ่ะ จังลูกเบิง มื้อนี้คนน่าจะหลายอยู่ เพราะบัตรละร้อยเนาะ บัตรละร้อยเข้างาน กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
แล้วจ้ะ
เตรียมผ้าห่มมาพร้อม <laughs>
หัวหัวไม่ทันนะไปบวชพระเขามารีบมาเลย
อ๋อ พ่อเป็นคนไหนนี่ทำไมพูดสำเนียง
โลก
พิษโลก พิษณุโลกนี้เป็นคนภาคเหนือ แล้วแล้วเวลามาฟังอันเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ติดตามติดตามในโทรศัพท์ประจำทีนี้แก
จะติดตามตั้งแต่ออดิชั่น
ทุกวัน
ไม่ได้ถ้าไม่ไม่ได้ไปไหนจะ
ดูทุกวัน
ปกติทางพระพิษพิษโลกเนี่ยเขาฟังเพลงแนวไหน
บางคนก็ชอบ
ได้ทุกหมด
บางคนก็ชอบได้ทุกทุกอย่าง
พ่อฟังพ่อฟังอีสานแบบหมอลำได้
ได้แกฟังรู้เรื่อง
มาอยู่นี่เจ็ด
แกชอบแกชอบ
เจ็ดปี
เออได้ช่อเดือนี่เจ็ดปีแล้วติดกับไอ้บ้านแพง
ก็ เมื่อที่มาเล่นบ้านแพงก็ไป
ก็ไป
อืม
ที่ที่เขาแจก
เปิดวง
เออเปิดวง
ตอนที่เขาแจกแจกไข่อ่ะ
อ๋อ เปิดเปิดวง
อ่าตอนนั้นอุ๋งอิงยังไม่มา
ฝนตกใช่ไหม
ใช่ใช่ ฝนตก ไปดูไปดู
ติดตามตั้งแต่ตอนแรกเลยที่มา
ใช่ใช่
ตอนแรกเลย
สมัคร พาดขนาดภาคเหนือนะเนี่ย ยังยังฟังรู้เรื่องเนาะ
รู้เรื่องแกรู้เรื่องแกชอบแกชอบหมอลำ
อ๋อ สุดยอดเลยค่ะ
แต่ค่ายอื่นก็ไม่ได้ดูนะดูแต่ค่าย
ดูแต่ค่ายนี้ อยู่ในใจแล้ว
ใช่
ไม่ใจ
ลูกสาวก็อยู่ในใจแล้ว
ใช่
ก็บอกมาจับมือตะกี้อุ๋งอิงแม่ขอลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะจ้าเขาว่า เอาเงินให้เขาร้อยหนึ่งแล้วก็จับมือเขาก็บอกว่าอุ๋งอิงแม่ขอลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะจ้าเขาว่า
ไปจับมือหมานบ่ล่ะ
มา
จับมือหมาน
จับมือมาล่ะ ฟังเพิ่งมาเลยล่ะ
ค่ะ
มามาอยู่นี่เจ็ดปีแล้ว ก็พอฟังรู้ละ
มามาอยู่นี่เจ็ดปี ฟังอุ๋งอิงไปสองปี
ใช่
สุดยอดเลยค่ะ
เพราะเพราะว่าอุ๋งอิงตั้งแต่ออดิชั่นมาเลย
อืม
แก
มีมีมีอะไรดลใจให้ฟังแต่ค่ายนี้
ก็ไม่รู้ว่ามั่นใจ
ชอบใจ มันมั่นใจแบบว่า เรายังมันมันติดใจอ่ะเขาเล่นดีอะไรถูกใจถูกอะไรเราทุกอย่าง
อืม ยิ่งเห็นเขาประสบผลสำเร็จเนาะ
จ้าก็ดีใจกับน้องเขาลูกเขาทำความ
แกไม่ถือตัว
เราทำบ้านทำอะไรก็เสร็จแล้วเนาะตอนทำบ้านขึ้นบ้านใหม่อะไรรู้หมดทุกอย่าง
แม่นค่ะ แม่นแม่น มานั่งชมใกล้ๆเลย
จ้า
ยิ้มอย่างเดียว
ไม่เคยที่จะไปดูหมอลำแล้วค่ายไหนที่จะมาดูใกล้อย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากจะอยู่ไกลๆมีค่ายนี้แหละ
ชอบ
เพราะว่าไป
แกเป็นคนแกเป็นคนพิโลกแกแกชอบหมอลำ
เออเนาะ
ชอบหมอลำแกฟังรู้เรื่อง
สุดยอดเลยค่ะ โอเค นี่ น่ารักทุกคนเลย <laughs>